สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ลงไลฟ์ต้องมีเพราะว่า nap therapy อ่ะ
มันขึ้นอีกแล้ว
คนอื่นเขาง่วงแล้วหยุดไลฟ์ไม่ยอมหยุดไลฟ์อ่ะ
บุ๋มกลับมาแล้วพีท
แค่วันเดียวเลยคอยดู
โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจริง
ไม่ต้องให้เขาแล้วนะ
ของจริง ของจริง
พีทปอม
พี่บอกเลยอ่ะ
อะไรนะ
ของจริงที่เนี่ยเพราะว่าบอกว่าแบบขอให้คนดูไลฟ์แบบไม่ตก
ใช่ไหม อ๋อที่เนี่ยเหรอ
อืม
แต่คุณเมย์ขอไวมาก
อันหนึ่ง
ของ
เลยนะหนู
ปิด
จริง
ยังนะโมตัสสะอยู่เลยอ่ะ
เสียงก่อน โอเคไปแล้วนะคะผู้ชายจะนอนแล้วแม่เรื่องจริง
โอ้ อาทิตย์ทองจบแล้วนะคะไว้มาเจอกันใหม่
อยู่ที่คนใช่ไหม
ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะ
พี่จุ๋มขอบ่อยแล้วหรือเปล่า
ขออีกไม่มี
ขอหวยบ่อยมาก
ขออีกหนึ่ง
รีบจ่ายนะคะเพราะว่าตัดเที่ยงคืนนะคะ โอเค
ขอบคุณ1,100,000ใจ
อืม
ใช่ปะ1,100,000ใจใช่ไหม 1.1
ใช่
อุ้ย1,100,000ใจนะขอบคุณมาก
ไม่ได้เป็นอย่างนี้นานแล้ว
ใช
อืม
เพราะว่าหนูก็ไม่มี
่
energy ในการสู้ต่อด้วยมัน
ใช่
เขาให้ไลฟ์ชั่วโมงนึงเรากี่ชั่วโมงอะ
2 ชั่วโมงครึ่งมั้ง
3 4 5
ค่ะ เป็นไรอ่ะ
คือว่า
คุณชันคิดว่าจะลุกหลายรอบแล้วด้วย ซ้ำ
Good night นะคะโอ้
ค่ะ
Good night 2,000 Good night
เป็นไงเลยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด